การสร้างนิทานด้วยภาพกราฟิก เรื่องกระต่ายกับเต่านะครับ วันหนึ่งมีกระต่ายหนึ่งตัวและเต่าหนึ่งตัวเดินเจอกันในป่า กระต่ายจึงนึกสนุกจึงได้พูดกับเต่าว่า เจ้าเต่าเดินช้าขาสั้นเอ้ย จะไปทำอะไรกับคนอื่นเขาทันล่ะถ้ายังเดินช้าอย่างนี้นะครับ เมื่อเต่าได้ยินเช่นนั้นจึงพูดสวนกลับตอบกลับไปยังกระต่ายเลยนะครับว่าไอ้เจ้ากระต่าย ถึงข้าจะขาสั้นเดินช้าแต่ถ้าเราได้ลองมาวิ่งแข่งขันกันข้าจะต้องเอาชนะเจ้าได้อย่างแน่นอนเจ้าเชื่อไหมล่ะ ด้านกระต่ายได้ยินเช่นนั้นนะครับ ก็เลยมั่นใจว่าตัวเองต้องเอาชนะเต่าได้อย่างแน่นอนจึงตอบกลับไปยังเต่านะครับ รับคำท้าโดยมีสุนัขเป็นผู้ตัดสินเป็นกรรมการในการตัดสินการแข่งขันการวิ่งครั้งนี้กระต่ายกับเต่าก็เริ่มออกสตาร์ทวิ่งแข่งกันในป่านะครับ ด้านเต่านั้นนะครับ ก็ค่อยๆเดินอย่างช้าๆสม่ำเสมอไม่หยุดพักด้วยความขยันขันแข็ง เต่าก็ไปเนิบๆนะครับ ส่วนกระต่ายวิ่งไปนำเต่าไปมากก็เกิดชะล่าใจนะครับ และนึกขึ้นได้ว่า เอ๊ะถ้าเรางีบสักพักก็คงจะไม่เป็นไรเพราะเต่ายังไงก็วิ่งไม่ทันเราอยู่แล้วนะครับ เวลาได้ผ่านไป กระต่ายสะดุ้งตื่น หันซ้ายแลขวามองไม่เห็นเต่าแล้วนะครับ ปรากฏว่าตัวเองก็ต้องสะดุ้งและรีบวิ่งออกจาก
ที่ตัวเองนอนอยู่นะครับ แต่ก็ไม่ทันเสียแล้ว ปรากฏว่าเจ้าเต่าน้อยนะครับ ได้วิ่งเข้าเส้นชัยไปก่อนกระต่ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ จบนิทานเรื่องกระต่ายกับเต่า นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอะไรน้องๆ ช่วยกันคิดและวิเคราะห์ดูนะครับ สวัสดีครับ